สวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็เจอนี้แล้วครับเนาะคลิปนี้เรามาดู การให้อาหารปลาครับเนาะนี่ก็อาหารปลาครับเนาะ นี่ก็บ่อใหญ่ครับผมเนาะปลาใหญ่ครับเนาะ เอ่อได้เจ็ดขีดแล้วครับผมเนาะ เจ็ดขีดสามขีดเออสี่ขีดถึงเออเจ็ดขีดแล้วครับผมเนาะบ่อนี้ครับผมเนาะ ครับอีกสักสองอาทิตย์ก็ถึงหนึ่งกิโลครับผมเนาะ ก็บ่อนี้มาดูบ่อนี้ด้วยครับผมเนาะบ่อนี้ก็ ไซส์สองนิ้วครับผมเนาะ ไซส์สองนิ้วสิบเซนติเมตรครับผมเนาะประมาณสิบเซนติเมตรครับผมเนาะ เออเออ ประมาณนี้ครับผมเนาะ ครับผมตัวเล็กอยู่ครับผมเนาะประมาณสิบเซนติเมตรครับผมเนาะนี่ ครับ มาดูบ่อนี้ครับเนาะก็เหมือนกันครับผมเนาะ ก็ประมาณเอ่อเจ็ดถึงสิบเซนครับผมเนาะ นี่เจ็ดถึงสิบเซนติเมตรครับผม นี่ ครับผม บ่อนี้ ครับผมมาดูบ่อนี้ครับเนาะบ่อนี้ บ่อนี้ก็ได้สามสามนิ้วถึงเอ่อสี่นิ้วห้านิ้วแล้วครับประมาณนี้ครับผมเนาะ เอ่อมันคละไซส์ครับบ่อนี้คละไซส์ ประมาณสักห้านิ้วครับผมเนาะสี่ถึงห้านิ้วครับผม นี่ครับผม บ่อนี้ ครับผมมาดูบ่อนี้บ่อสุดท้ายครับผมเนาะเพิ่งเอาลงมาสองวันหมาดครับผมเนาะ สองวันหมาดหมาดครับผมอันนี้ดูบ่อนี้ครับผมสองวันหมาดหมาด ครับผมน้ำก็เริ่มเขียวแล้วครับผมเนาะ อ่าทำน้ำเขียวครับเนาะระบบน้ำเขียวระบบให้ไบไบโอฟอกครับผมเนาะ ของเอ่อบงบ่อเอ่อบ่อกลมบ่อกลมครับผมเนาะที่เขาเลี้ยงอ่าในรูปแบบของมีไรแดงด้วยครับผมเนาะลงเอ่อมูลสัตว์มูลวัวมูลควายครับผมประมาณนี้ครับผมแล้วก็ให้อาหารรำ ครับผมแล้วแล้วก็เลี้ยงเอ่อ เอ่อเลี้ยง เอ่อออกซิเจนอ่า ring blower ใส่ ring blower ใส่ออกซิเจนไว้ด้วยครับผมเนาะนี่ก็ลงมา สี่พัน ตัวครับเนาะใส่ใบมะขามครับผมเนาะ ก็สองวันประมาณนี้ครับเนาะนี่ครับผมเริ่มกินเหยื่อครับผมเนาะ ก็นี่ครับผม เริ่มจะกินเหยื่อครับผมเนาะ ก็ เริ่มมากินทยอยกินเรื่อยๆครับเนาะก็เต็มน้ำเลยครับผม ครับผมตัวตายก็มีครับผม ตัวตายก็มีครับผมเนาะไม่รู้ว่าทำไม ครับผมเนาะ สองถึงสามตัวนี่แหละครับผมเนาะ ครับผม ครับผมคลิปนี้เราก็เอาไว้เท่านี้ครับเนาะอ่า ตอนเย็นๆครับตอนเย็นไม่ค่อยกินเอ่อเหยื่อเท่าไหร่ครับผมเนาะก็ให้ประมาณ อ่าพอดีพอสมควรครับผมเนาะห้าบ่อครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมเนาะอ่าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะสวัสดีครับ